โหเธอดอกกุหลาบสวยอ่ะวันนี้วันวาเลนไทน์ซื้อให้หน่อยดิ
โอ้โหแม่งตังค์ยังไม่มีสักบาทเลยไม่เคยให้กูพกเลย จะซื้อไงอะ
คมตังเหรอเอ้ยเอาตังค์นี้ไป
อือหือพอไหมเนี่ย เอาไหนอะ
เอา
อันนี้เท่าไหร่นะพี่ พันสองให้กูมาห้าร้อย โอ้ยมาห้าร้อย
เดี๋ยวก็ให้เพิ่มก็ได้อ่ะ
แม่งให้กูห้าร้อย อันเนี้ยพี่ อันนี้แปดร้อย อันนั้นพันหนึ่ง
เออ
นี่พันหนึ่งเอาพันหนึ่งได้ไหม ขอเพิ่มอีกห้าร้อย เลยมาเพิ่มอีก
อ่ะพันหนึ่ง
ครับ หนึ่งพันถูกไหมครับ หยิบไปเลยนะ นี่ Happy Valentine ครับ นี่วาเลนไทน์ดีไหม
เอ้ยน่ารักขอบคุณนะ
แน่นอน